พระอุบาลี ผู้สถาปนาระบบพระสงฆ์ทั้งโลก ในหมู่สาวกผู้ยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า มีหนึ่งรูปที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง แต่หากขาดท่านไป พระสงฆ์ทั้งโลกอาจไม่มีรูปแบบที่เห็นในวันนี้ ท่านคือ พระอุบาลีเถระ เอตทัคคะผู้เลิศทางพระวินัย เดิมทีพระอุบาลีไม่ใช่ชนชั้นสูง ไม่ใช่นักปราชญ์แต่เป็นเพียงช่างตัดผมของราชสกุลสากยะ วันที่เหล่าเจ้าสากยะขอออกบวช พระพุทธเจ้าตรัสให้อุบาลีบวชก่อน เพื่อให้เกิดหลักการที่พลิกประวัติศาสตร์สงฆ์ ไม่ใช่ชาติกำเนิด ไม่ใช่อำนาจยศศักดิ์ แต่พรรษาและวินัยคือสิ่งกำหนดความเคารพในพระศาสนา ตั้งแต่วินาทีนั้น พระอุบาลีจึงกลายเป็นแบบอย่างแห่งความถ่อมตนและความเที่ยงตรงต่อกฎ ท่านมีความจำเป็นเลิศ ดวงจิตใสหนักแน่น รู้ที่มาที่ไปของพระพุทธบัญญัติทุกข้อ จำแนกอาบัติได้ละเอียด อธิบายวินัยอย่างไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่คำเดียว จนได้รับตำแหน่ง อัครวินัยธร ผู้รู้พระวินัยที่สุดในสาวกทั้งหมด แต่จุดที่ทำให้โลกต้องจารึกชื่อขั้นคือ สังคายนาครั้งที่หนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพาน พระมหากัสสปะเรียกประชุมพระอรหันต์ห้าร้อยรูป เพื่อรวบรวมคำสอนให้บริสุทธิ์ พระอานนท์รับผิดชอบพระธรรม ส่วนพระอุบาลีรับผิดชอบทั้งหมดของพระวินัย สงฆ์ทั้งสี่ยกถาม ข้อห้ามนี้เกิดจากเหตุใด พระองค์ตรัสไว้ในสถานการณ์แบบไหน อาบัติแบ่งอย่างไร ลงโทษแบบไหนถูกต้อง ทุกคำตอบจากพระอุบาลีกลายเป็นกระดูกสันหลังของพระวินัยปิฎก เป็นแม่แบบของพระสงฆ์ทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน เพราะท่านเราจึงมีการบวชเป็นลำดับ มีศีลสงฆ์ที่เป็นหนึ่งเดียว มีการสวดปาติโมกข์ที่ไม่เคยขาด มีรูปแบบระเบียบสงฆ์ที่สืบตรงกว่า สองพันห้าร้อย ปี หากพระพุทธเจ้าคือผู้ประกาศพระธรรม พระอุบาลีคือผู้รักษาโครงสร้างพระศาสนาให้มั่นคง นี่คือเรื่องของภิกษุผู้น้อมตนที่สุด แต่มีบทบาทใหญ่ที่สุดในการสืบพระธรรมวินัยให้โลกใบนี้ พระอุบาลีเถระ ผู้ทำให้พระสงฆ์เป็นสงฆ์อย่างที่เราเห็นจนถึงวันนี้